สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมปี 2566 นี้ เป็นพลังงานรวมค่ะ ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นกเปิดไพ่พลังงานหลักของคุณเอาไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปิดเพิ่มกันอีกนะคะ ไพ่ค่อนข้างดีนะคะเนาะ ไพ่ของชาววันอาทิตย์ความรักของคุณมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แล้วนะ ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่ง ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่ามีการได้พูดได้คุยกันแล้ว หรือคุณมีความรู้สึกกังวลใจกับความสัมพันธ์นี้ก็ตามนะคะ อาจจะอยู่ห่างไกลกันหรือเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะ รักออนไลน์ มีความแตกต่างกันในเรื่องของศาสนาวัฒนธรรมนะคะ ความห่างไกลกันตัวตนที่มันแตกต่างกันเหลือเกินนะคะ ทำให้คุณรู้สึกกังวลใจในความสัมพันธ์นี้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ในตอนนี้ขึ้น8ไม้ก็คือความสัมพันธ์จะก้าวหน้านะคะ จะขยับไปข้างหน้าในทิศทางที่ดีเนาะ ความสัมพันธ์จะถูกพัฒนานะคะ คนคนนี้สำหรับใครที่ไม่มีคู่นะคะ หรือคุณเพิ่งออกจากความสัมพันธ์มา นกมองว่าคุณมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาถูกใจคุณ คุณจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่นะคะ คนคนนี้เป็นคู่สร้างคู่สมคู่บุญคู่บารมีของคุณเลยนะคะเนี่ยนะ คนที่มีศีลเสมอกันกับคุณนะคะ หรือมีความเหมาะสมกับคุณมากๆ คนคนนี้อาจจะเหมาะสมกันทางด้านจิตวิญญาณก็ได้นะ ตัวตนของคุณและเขานะคะ ดึงดูดซึ่งกันและกัน ความรักครั้งนี้เป็นความรักที่คุณรู้สึกพึงพอใจมากๆนะคะ คนคนนี้จะเข้ามา คุณและเขานะ แตกต่างกันแน่นอนเนาะ ขึ้นสเตรนนะคะ มีพลังงานของชาวราศีสิงห์ ชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนนะคะ ชาวราศีเมษ ชาวราศีพฤษภนะคะ คนคนนี้ เขาจะเข้ามาตกหลุมรักคุณนะคะ มามอบความรักให้กับคุณ ตัวของชาววันอาทิตย์เองตัวคุณเนี่ย นกมองว่าคุณก็เสียใจผิดหวังนะคะ กับความรักมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็อาจจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ ตอนนี้ค่ะเหมือนมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เจอกับความรักที่คุณคู่ควร คนที่เขาแบบคู่ควรกับเราอะค่ะนะ แต่ละคู่แต่ละคนไปนะคะเนาะ ก็จะไม่เหมือนกัน แต่แน่นอนคนคนนี้เขาจะคู่ควรกับความรักของคุณอย่างแน่นอนนะ แล้วก็คนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย มีโอกาสที่จะได้พัฒนาแล้วแหละนะคะแล้วก็คนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะมีเกณฑ์ได้เดินทางมาพบมาเจอกัน แล้วความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดี แบบรวดเร็วแบบก้าวกระโดด เหมือนกับว่า ต่างคนต่างรู้สึกมั่นใจแล้วรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้แหละใช่ก็เลยพัฒนาความสัมพันธ์กันเลยนะคะซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เพิ่มกันนะคะว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณนะ มาค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณหนึ่งดาบ ความชัดเจนนะคะหรือถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์น่ะ คุณก็มีโอกาสได้สมหวังกับความรักครั้งนี้ คุณชนะใจเขาได้หรือคุณกับเขาเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันได้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับความรักของคุณค่ะ โอ้โหนกเห็นถึงความจริงจังแล้วก็ทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้มากๆ เขา จะจริงจังกับคุณมากๆแล้วก็จะทุ่มเท ความรักความรู้สึกที่มีทั้งหมดให้กับคุณแค่คนเดียว เขาจะชัดเจนกับคุณนะคะ คนคนนี้หลังจากที่เขาตัดสินใจที่จะชัดเจนกับคุณน่ะนกมองว่า เขาจะไม่สนใจใครเลยนะคะคนคนนี้คนเจ้าเสน่ห์คนนี้นะคะมีคนเข้ามาอยู่ตลอดแต่เขาเนี่ย จะไม่มองใครเลยนอกจากคุณนะคะ เขาจะรักษาความสัมพันธ์นี้เขาจะทำให้ดีที่สุดนะคะ คุณคือคนที่เขารักแล้วก็ปรารถนาเนาะ ถ้าคุณเป็นคนใหม่ของกันและกันเนี่ยนกรู้สึกว่า นะคนที่คุณจะเจอเนี่ย ค่อนข้างที่จะชัดเจนกับคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลยนะคะเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ เขาค่อนข้างที่จะ support คุณสนับสนุนคุณนะคะ มีแต่ความปรารถนาดีให้กับคุณ คนคนนี้เข้ามาแล้วก็ช่วยเหลือคุณทุกอย่างนะคะ support ทางความรู้สึกด้วยนะThe Sun นะคะความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาเป็นความรักที่อบอุ่นมากๆเลย เขาอาจจะเด็กกว่าคุณหรือเป็นคน ที่หน้าอ่อนกว่าวัยก็ได้นะถ้าเป็นวัยเดียวกันเขาก็หน้าเด็ก คนคนนี้เขารู้สึกว่าคุณคือ คนที่ใช่นะคะแล้วก็เป็นความรักครั้งใหม่ที่ดีมากๆเลยอะค่ะที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณมีพลังในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะตั้งแต่คุณมาเจอความรักครั้งนี้นะคะความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ดีกว่าทุกครั้งที่คุณเคยเจอมาเป็นความรักที่คุณปรารถนา เป็นความรักที่คุณอยากเจอนะคะอธิษฐานขออยากจะเจอคนคนนี้คนที่ใช่ เหมือนคุณได้เจอแล้วก็โอ้โหมันว้าวอะนะ นะคะคุณจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่ที่สดใสความรักที่อบอุ่นนะคะ ความรักที่ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะหนึ่งถ้วยความรักที่จริงใจ เนาะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์คุณได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้อย่างแน่นอนนะคะเนี่ยโอ้โห คุณจะได้สมหวังกับความรักครั้งนี้นะคะ ถ้าคุณเจอกับความสัมพันธ์ที่ยังดูไม่ชัดเจนนะก็จะชัดเจนแล้วนะคะ เหมือนกับว่า เขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มีตัวเลือกมีช้อยนะคะยังไม่ชัดเจนกับเราแต่ตอนนี้เขาจะชัดเจนแล้วเขาจะตัดสินใจที่จะเลือกคุณคุณคือ คนที่เขารักแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะอยู่ กับคุณนะคะหรือคุณคือคนที่ใช่ที่สุดคนที่เขาปรารถนาที่จะอยู่เคียงข้างนะคะ เขาก็จะเลือกคุณแล้วเขาก็จะทุ่มเทความรักครั้งนี้กับคุณ เพียงคนเดียวนะคุณคือคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วอบอุ่น เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับเขาเขาได้เป็นตัวเอง ทุกครั้งที่เขาอยู่กับคุณเขารู้สึกถึงความสุข มีความสุข แล้วก็ได้เป็นตัวเองเขาจะอ่อนโยนเขาจะน่ารักกับคุณอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ขอดูนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างคะชาววันอาทิตย์ โอ้9ดาบ5ไม้ ในถือเหรียญ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยมีอดีตเนาะ เคยมีอดีตมีอะไรบางอย่างนะคะที่ เขา ยังยึดติดนะคะหรือว่าความเจ็บปวดความกลัวอะไรก็ตามนะคะที่เขาสร้างเป็นกำแพงขึ้นมาในความ สัมพันธ์เนาะเหมือนกับตัวเขาเนี่ยค่อนข้างระมัดระวังตัวเองมากๆเลยเขาเป็นคนคิดมาก เขาอาจจะเคยเจ็บหนักมาในเรื่องของความรักก็เลยทำให้ความรักเนี่ย มันค่อนข้างที่จะช้านะคะถ้าคุณคบกับคนคนนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะไม่ชัดเจนเนี่ยมองว่าตัวเขาเองเนี่ย ก็อยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่ สมหวังประสบความสำเร็จอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะแต่ว่าเขาเป็นคนที่กลัว เหมือนเป็นความกลัวที่จะเจ็บ เพราะฉะนั้น เขาไม่อยากที่จะเจ็บในเรื่องของความรักอีกการที่เขาจะชัดเจนกับใครสักคนหนึ่งมันก็เลยค่อนข้างที่จะใช้เวลานะคนคนนี้เขาจะไม่รีบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าคุณเพิ่งเจอกันเนี่ย นกรู้สึกว่า เขาเป็นคนที่ จริงจังแล้วก็ชัดเจนในความสัมพันธ์มากๆนะคะ คือถ้าเขาเป็นคนที่แบบว่าคุณคุยมานานเขาไม่ยอมชัดเจนก็อาจจะเป็นเพราะเขามีอดีตใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ย นกมองว่าตัวคุณเนี่ย ทำให้เขาอะ ชนะใจตัวเองได้หรือคุณชนะใจเขาคุณถูกใจเขาจนเขาชนะความกลัวของตัวเองได้นะคะหรือตัวคุณเนี่ยทลายกำแพงนะคะที่เขาเคยเจอสิ่ง เลวร้ายในชีวิตนะคะความรักที่ผิดหวังนะคะเสียใจอะไรอย่างเงี้ย เขามีกำแพงใช่ไหมเขามีความกลัวแต่ตัวคุณเนี่ย อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะแล้วก็ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆจนเขาอะ ไม่กลัวอะไรอีกแล้วนะคะไม่กลัวอะไรที่จะรักคุณอีกแล้วนะคนคนนี้เขาปรารถนาที่จะ รักคุณเท่านั้นเนาะ ขอดูนะคะว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาบ้างนะคะ ความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาโอ้ย คุณรู้สึกดีกับเขามากๆเลยนะ รู้สึกดีนะคะแล้วก็ คุณรู้สึกว่าเขาใช่นะคะคุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้ เขาคือความสุข นะคะที่เข้ามาในชีวิตของคุณน่ะคือคุณน่ะอยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วคุณมีความสุขอยู่กับตัวเองแต่ มีคนคนนี้เข้ามาในชีวิตมันเหมือนกับมาเพิ่มความสุข ให้กันและกันนะคะทำให้หัวใจของคุณเป็นสีชมพูนะคะเนาะคนคนนี้ เขาอาจจะเด็กกว่าคุณได้ด้วยนะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะคุณอาจจะ มีการนัดหมายนะคะที่จะเดินทางมาพบมาเจอกันก็ได้อาจจะมีการแบบ นัดหมายที่จะ เดินทางท่องเที่ยวร่วมกันก็ได้นะคะเนี่ย เป็นความสัมพันธ์ใหม่ที่คุณค่อนข้างที่จะแฮปปี้มากๆเลยเป็นความรักครั้งใหม่ที่คุณรู้สึกว่า โอ้มันเป็นไปได้นะคะแล้วก็มีความสุข คุณรู้สึกดีกับคนคนนี้นะคะเขาทำให้คุณได้เป็นตัวเองนะคะคุณไม่ต้องเป็นใคร คุณได้เป็นตัวของตัวเองแบบ 100% นะคะคนคนนี้ แล้วก็ในกรณีที่คุณคบกับคนคนนี้มานานนะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้นะ อาจจะยังไม่ได้ถูกพัฒนาความสัมพันธ์นกมองว่า บางทีนะคะ อันนี้อาจจะเป็นสถานการณ์ของเขาก็ได้นะที่แบบว่า เขามีปัญหาชีวิตนะคะมันอาจจะเป็นช่วงที่ เป็นเวลาที่ไม่ค่อยที่จะอำนวยนักนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขามันอาจจะต้องรอมันอาจจะติดขัดปัญหา สถานการณ์อะไรบางอย่างให้คุณและเขาเนี่ย มันไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์สักทีนะคะที่ผ่านมา แต่ทีนี้นกรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วนะคะเนี่ยเมื่อเขาพร้อมแล้วก็ถึงเวลาที่เหมาะสม ปัญหาและอุปสรรคนะคะมันผ่านพ้นไปได้เนี่ย เขาก็พร้อมแล้วนะคะที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะให้มันจริงจังแล้วก็ชัดเจนกับคุณนะคะเนาะก็เป็นแบบนี้ได้ด้วยนะ มาดูกันค่ะว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไปนะคะคนคนนี้ เขาจะทำอย่างไรต่อไปคะ สิ่งที่เขาจะทำนะคะ สิ่งที่เขาจะทำค่ะ 7ไม้นะคะ4ดาบ Judgment ถึงเวลาแล้วนะคะที่เขาอยากจะผูกมัดแล้วก็ชัดเจนกับคุณเนาะ ที่เขาจะเลือกที่เขาจะตัดช้อยต่างๆออกจากชีวิตนะคะถ้าคนคนนี้เป็นคนที่เขามีช้อยมีตัวเลือกนะคะหรือถ้าเขาไม่มีเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่อย่างที่นกบอกไปว่าเขากังวลใจเขาเป็นคนที่ กลัวความ สัมพันธ์แบบ กลัวความรักนะคะกลัวความรักอะไรอะกลัวถูกทำร้าย หัวใจอะไรอย่างเงี้ยสองดาบก็คือปิดประตูหัวใจคือแบบว่าไม่ได้เปิดให้กับเรา 100% น่ะไม่กล้าที่จะ เปิดใจแบบจริงๆอะนะคะกลัวถูกทำร้ายอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่า สิ่งที่เขาจะทำอะค่ะอะไรที่เขาแบบกังวลใจอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาปลดปล่อยความกลัวของตัวเองได้แล้วนะคะ เขาเหมือนกับเขาเยียวยาความรู้สึกต่างๆที่เขากลัวค่ะ ได้แล้วแล้วก็ เขาพร้อมที่จะชัดเจนกับคุณแล้วเขาพร้อมที่จะเปิดใจกับคุณแบบ 100% เขาจะไม่มีความกลัวความกังวลใจในความรักอีกแล้วนะคะคนคนนี้ เขาจะเดินหน้านะคะเนี่ยขึ้น7ไม้เขาจะพยายามจะทุ่มเทกับความรักครั้งนี้ค่ะ ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์นะคะก่อนหน้านี้เขาอาจจะดูกักกักดูไม่ชัดเจนกับเรานะไม่ใช่อะไรนะอดีตเขาก็มีนะ เขาอาจจะเคยเสียใจมามากนะคะก็เลยทำให้เขาเนี่ย สู้กับความรู้สึกของตัวเองก็ได้นะคะขึ้น7ไม้ คือพยายามที่จะ ปิดกั้นพยายามที่จะไม่ยอมรับความรู้สึกของตัวเองแต่สุดท้ายนะคะเหมือนกับความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณน่ะ หรือความรักที่คุณให้กับเขาเนี่ย มันทำให้เขาเนี่ยกล้าที่จะรัก กล้าที่จะชัดเจน กล้าที่จะเปิดใจนะคะ แล้วก็ทำให้เขาเคลียร์พลังงาน ความกลัวความกังวลใจอะไรออกไปได้นะคะ อาจจะเป็นตัวคุณด้วยนะคะ ชาววันอาทิตย์นกว่าคุณทำให้เขาอะมั่นใจในความรักครั้งนี้ด้วยเนาะ ความสัมพันธ์นะคะก็คือจะชัดเจนนั่นเองนะคะ เขาจะตัดสินใจที่จะจริงจังแล้วก็ชัดเจนกับคุณ เขาจะพยายามทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะฟันฝ่าอุปสรรคหรือว่าเขาจะรักแค่คุณ 10 ไม้นะคะ คือการจริงจังในความสัมพันธ์นี้ การทุ่มเทเนาะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณและเขาเนี่ยได้อยู่เคียงข้างกันให้ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาจะทำ นกเห็นถึงความพยายามของเขามากๆเลยนะคะ คุณอาจจะอยู่ห่างไกลกันได้ด้วยนะ แต่เขาไม่ยอมแพ้นะคะ เนาะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะคิดว่าเป็นไปไม่ได้หรอกความสัมพันธ์ของเรา หรือความกลัวอะไรต่างๆก็ตามนะคะ ตอนนี้กำแพงในใจเขาความกลัวความกังวลใจมันหมดไปแล้วนะคะ ถึงเวลาที่เขาจะจริงจัง ถึงเวลาที่เขาจะฮึดสู้เพื่อความสัมพันธ์นี้แบบ 100% เขารักคุณค่ะ แล้วก็ปรารถนาที่จะได้ลงเอยกับคุณด้วยนะคะ เนี่ยไพ่ของการมั่นหมายแต่งงาน การใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันเนาะ แต่ถ้าคุณเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆที่จะเจอนะคะ ในอนาคตหรือคุณเจอแล้วเนี่ย นกมองว่าคนคนนี้เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ คุณเป็นคนที่ใช่ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลยนะคะ แต่อาจจะมีนะคะ อุปสรรค มีอะไรบางอย่างที่อาจจะต้องอดทนรอ แต่คนคนนี้ค่อนข้างที่จะทุ่มเทกับคุณมากๆนะ เขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างนะคะ เพื่อที่จะได้คุณมาเป็นคนรัก ได้คุณมาเป็นคู่ชีวิตของเขาอะค่ะเนี่ย 10 ไม้นะคะ ทุ่มเทแบบสุดตัวเลย พยายามแบบที่สุด แล้วก็ไม่เหนื่อยด้วยนะคะ เป็นความพยายามที่เต็มใจมากๆนะ 10 ไม้สำหรับเนี้ย สำหรับอื่นเขาจะแบบเดินแล้วก็หลังค่อมไปอย่างงี้ใช่ไหมคะ เหนื่อยใช่ไหม เหมือนไม่มีแรง แต่อันเนี้ยทุ่มเทแบบว่าพยายามรักษาความสัมพันธ์นี้จริงจังกับคุณด้วยความเต็มใจไม่เหนื่อยเลยนะคะ สิ่งที่เขาทำให้กับคุณคือเขาไม่เหนื่อยเลยนะคะ เขาอยากจะสมหวังกับความรักครั้งนี้แล้วเขาจะทำให้ได้นะคะ สิ่งที่เขาจะทำก็คือทำให้คุณและเขานะคะ ได้สมหวังกับความรักครั้งนี้ ไม่ว่าคุณจะมีอุปสรรคมากมายขนาดไหน คุณคือความรักที่เขารอคอยแล้วก็ปรารถนา เขาอาจจะรอเจอคุณเนี่ยมานานแล้วนะคะ คุณคือคนที่ใช่ คนที่เขาอยากจะมีความรักอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาเคยเสียใจผิดหวังในเรื่องของความรักนะ คุณเปิดใจเขาได้นะคะเขาเจอคุณแล้วเขาอยากจะมีความรักครั้งใหม่ขึ้นมาเลยนะคะ เนาะ ขอดูค่ะว่าทิศทางความสัมพันธ์แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างคะThe Tower นะคะ7ดาบ ควีนกระทาเด็กถือไม้ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ถ้ามีคนเก่าอาจจะมีคนเก่ากลับเข้ามาได้ด้วยนะคะเนาะ อาจจะต้องทำให้คุณ มีการตัดสินใจเกิดขึ้นนะว่าคุณจะ เลือกความสัมพันธ์ไหนนะคะอาจจะมีทั้งคนเก่าคนใหม่เข้ามาด้วยนะคะชาววันอาทิตย์นะ คุณก็ต้องเชื่อในเซนส์ของตัวเองนะคะว่าความรักครั้งไหนใช่ที่สุดสำหรับคุณความรักครั้งไหนที่เขาทุ่มเทให้กับคุณรักคุณนะคะ ในช่วงนี้เหมือนกับว่าตัวคุณมีโอกาสที่จะเลือกแล้วก็ตัดสินใจอยู่แล้วนะคะว่า ความรักไหนนะคะที่ตอบโจทย์คุณที่คุณปรารถนานะ แต่นกบอกเลยว่าคนใหม่ๆที่จะเข้ามาเนี่ยทุ่มเทกับคุณมากๆรักคุณมากๆ ก็ดูค่ะว่าพลังงานนี้จะเป็นของคนเก่าของคุณไหมถ้าคุณมีคนเก่านะแต่ในกรณีที่คุณไม่มีคนเก่าเขาไม่กลับมาก็เป็นพลังงานของคนใหม่นั่นแหละนะคะ เนาะทิศทางความสัมพันธ์น่ะนกมองว่า คนคนนี้จะทำทุกสิ่งทุกอย่างแหละนะคะเพื่อที่จะให้คุณและเขาอะได้สมหวังในความสัมพันธ์นี้เนาะ คนเก่าๆกลับเข้ามาง้อคุณด้วยนะคะเนี่ยสำหรับคนที่มีคนเก่านะเขาจะพยายามมากๆเลยเพื่อที่จะให้คุณให้โอกาสเขา เนี่ยเพราะว่ามันขึ้นไพ่ The Moon นะคะ The Moon เนี่ย เป็นความรู้สึกที่คุณต้องคิดนะคะคุณจะต้องมีความกังวลใจ อาจจะมีการตัดสินใจนะว่าคุณจะเลือกความสัมพันธ์ไหนนะคะ ขอดูค่ะทิศทางความสัมพันธ์ค่ะ5เหรียญ บางท่านบางคนความสัมพันธ์เก่าๆไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆคุณอาจจะเลือกความสัมพันธ์ ใหม่นั่นแหละนะคะเลือกที่จะสานต่อกับความสัมพันธ์ที่เป็นไปได้เนาะ คนที่กลับมานะคะคนที่กลับมาถ้ายังเยียวยากันได้ถ้าคุณเป็นเนื้อคู่ของกันและกันจริงๆนะคะ ถ้ายังมีความรัก ความรักที่ ยังไงดีอะคือต้องรักกันและกันจริงๆอะนะคะมันมีเรื่องของ ความรักที่คุณดึงดูดซึ่งกันและกันอยู่เนี่ยนกมองว่ามีโอกาสที่จะกลับมาแล้วก็มีโอกาสที่จะเดินหน้าต่อได้ในความสัมพันธ์นี้นะคะสำหรับคนเก่านะ แต่ถ้าคนเก่าเนี่ยไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆอ่ะนกมองว่าคุณก็จะเลือกคนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณเนี่ยแหละนะเป็นคนใหม่ๆเป็นพรหมลิขิตของคุณ นกมองว่าชาววันอาทิตย์คุณมีโอกาสได้ตัดสินใจนะคะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องชั่งใจให้ดีนะว่าความสัมพันธ์ไหนกันแน่นะที่คุณ ปรารถนาเนาะ6เหรียญจะมีคนเข้ามา ทุ่มเทในเรื่องของความรักให้กับคุณแล้วนะคะ เนาะ ความรักครั้งเก่าเป็นไปได้ค่ะถ้ายังรักกันแล้วก็ ยังมีใจที่ตรงกัน ขึ้น1เหรียญความรักครั้งใหม่ก็เป็นคนที่ใช่ได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้น คนที่จะตอบได้นะคะก็คือหัวใจของคุณเท่านั้นนะคะชาววันอาทิตย์เนาะ ขอดูค่ะว่า ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณ ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างคะ The Magician นะคะ สี่ถ้วย Nine of Cups ไพ่บอกว่าให้เชื่อในเซนส์ในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะเพราะว่าจะมีคนกลับเข้ามาง้อคุณเนาะ คิดดีๆนะคะอะไรที่ คุณอาจจะต้องใช้เวลาในการคิดแล้วก็ตัดสินใจนะถ้าในกรณีที่มีคนเก่ากลับมาด้วยนะคะในบางท่านบางคนน่ะ คิดให้ดีนะคะว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์เก่าเนี่ยถ้าเรากลับไปอ่ะเขาจะแก้ไขได้จริงหรือเปล่านะคะเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณเลือกได้แล้วก็ตัดสินใจได้ประสบการณ์นะคะ สิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากคนเก่าๆ ก็เป็นคำตอบ ในใจคุณอยู่แล้วนะคะเนาะความรักครั้งใหม่เขาก็ จะเข้ามานะคะเนาะเลือกเอานะคะ1ดาบไพ่บอกว่าการตัดสินใจขึ้นอยู่ที่คุณนะคะคุณเป็นผู้เลือกแล้วก็ตัดสินใจความรักครั้งนี้ได้นะคะเนาะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะทุกการรับชมรับฟังใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองเลยแอดไลน์มาได้ตาม ID Line ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขสมหวังเจอกับความรักที่ดีแล้วก็คู่ควรกับหัวใจของคุณทุกๆคนเลยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ